กว่า 40 ปีที่ดูโฮมดำเนินธุรกิจค้าปลีก ค้าส่งให้บริการด้านวัสดุก่อสร้าง และอุปกรณ์ตกแต่งบ้านแบบครบวงจร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ดูโฮมมุ่งเน้นจำหน่ายสินค้าคุณภาพ ราคาประหยัดและหลากหลาย ตามแนวคิดครบ ถูก ดี ที่ดูโฮม จนกลายเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจ พร้อมขยายสาขาเกือบ 30 สาขาทั่วประเทศ
สิ่งแรกเลยเรามองที่พื้นที่เราที่มันใหญ่นะคะ เราต้องการแอร์ที่ได้มาตรฐานคือ flow แรงลมกระจายได้ไกลเย็นสม่ำเสมอนะคะ เราตั้งเป้านะคะว่าไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศหรืออื่นใดก็ช่าง เราจะต้องควบคู่กับระบบที่ต้องประหยัดพลังงาน ซึ่ง LG ตอบโจทย์ในเรื่องการประหยัดพลังงานของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาที่ได้มาตรฐานนะคะ เทคโนโลยีที่ทันสมัย เราเลยเลือกคัดสรรที่จะเป็น partner กับ LG นะคะ สาขาเทพารักษ์นี่เป็นสาขาใหม่ที่เราเพิ่งเปิด และที่สำคัญคือพื้นที่ใหญ่ เวลาลูกค้ามาใช้บริการจะรู้สึกสบายตัวนะคะ ตึกสำนักงานใหญ่บางพูน เรามีทั้งหมดจำนวน 6 ชั้น แต่ละชั้นมีพื้นที่ที่กว้าง แล้วก็มีจำนวนปริมาณพนักงานที่เยอะ พอได้รับความเย็นความระบายอากาศได้ดี มันจะรู้สึกสดชื่น เหมือนยืนอยู่ท่ามกลางขุนเขาเลยค่ะ
ดูโฮมเราเลือกใช้เครื่องปรับอากาศแบบ VRF ที่มี MultiVi เป็นเทคโนโลยี AI ที่ควบคุมการทำงานอัตโนมัติ โดยใช้ระบบ TMS นะครับ ซึ่งเป็นระบบการจัดเก็บข้อมูล และการบริหารจัดการให้ระบบปรับอากาศทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และปรับข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ LG เป็นที่ปรึกษาด้านการออกแบบระบบปรับอากาศทำให้เราสามารถ customize เครื่องปรับอากาศให้เข้ากับสถานที่ของดูโฮมนะครับ เราเลือกใช้คอยล์ร้อนรุ่น MultiVi ที่มีเทคโนโลยีอินเวอร์เตอร์ทำงานประสานร่วมกับระบบ AI ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยี AI ช่วยปรับสมดุลความเย็นได้แบบอัตโนมัติ โดยปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานจริงทุกพื้นที่ พร้อมทั้งช่วยลดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของ Blackfin เป็นระบบสารเคลือบตัวแผงของคอยล์ร้อนนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานให้มีอายุยืนยาวนานมากขึ้น เราเลือกใช้ AHU เพื่อบริหารจัดการคุณภาพอากาศในอาคาร Modern Trade และยังช่วยสร้างบรรยากาศที่เย็นสบายพร้อมทั้งประหยัดพลังงานที่คุ้มค่าในเชิงธุรกิจ ในส่วนของสำนักงานใหญ่ เราเลือกใช้ LG รุ่น Roundcassette เนื่องจากมีดีไซน์ที่ทันสมัย มีความบางและเหมาะกับอาคารสไตล์ loft มีการกระจายลมเย็นได้ทั่วทิศทางทำให้เหมาะสมต่อพื้นที่การทำงานของดูโฮมระบบปรับอากาศทั้งหมดของ LG ที่ช่วยเราประหยัดพลังงานได้ เพราะมีประสิทธิภาพด้านพลังงานค่า COP ที่ดีที่สุดในตลาด LG มีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทุกด้าน นอกจากนี้ยังมีวิศวกรเข้ามาตรวจสอบระบบ และแก้ไขให้เราแบบเรียลไทม์เราประทับใจและมั่นใจการดูแลของ LG ที่ร่วมเป็น partner ธุรกิจกับเรา